สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องของไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้สมุนไพรพอกหน้านะคะ อ่าสมุนไพรพอกหน้าตัวนี้นะคะ ส่วนตัวเอามาผสมกันไว้หลายตัวนะคะ มีธนาคารมีผงขมิ้น อ่าแล้วก็มีผงพอกหน้าตัวอื่นๆนะคะ ที่เราสามารถอ่า ที่เราพอกแล้วเราไม่แพ้นะคะ ผงพอกหน้าทุกตัวเราสามารถเอามารวมกันแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ ใครมีผงตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ผงพอกหน้านะคะ ให้เรานำมารวมกันแบบนี้นะคะ เราจะสะดวกสบายในการใช้เลยนะคะเราจะใช้ผงผงพอกหน้าตัวนี้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีน้ำกุหลาบก็ให้ใช้เป็นนมรสจืดหรือนมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ สามนะคะไปนี่เลยนะคะ เราจะเติมเจลว่านหางจระเข้นะคะ ใครมีเจลสดจะดีมากๆเลยนะคะ ในสูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้เจลสดจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีเจลสดนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เจลสำเร็จรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเจลก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราตีผสมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ทุกคน มีแปรงแค่แปรงใครก็ไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะผงพอกหน้า เรามีผงพอกหน้าตัวไหนสามารถนำมาผสมกันได้รวมกันได้เลยนะคะตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเรามาผสมกันรวมกันไว้แบบนี้นะคะเราจะสะดวกสบายในการใช้นะคะ ถ้ามีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดจะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ